สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนคุณกรณ์นะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกท่านนะครับไปรู้จักกับบอนสีสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นบอนสีที่ได้รับความนิยมมากๆเลยสำหรับคนที่ปลูกบอนนะครับสำหรับบอนสีที่มีชื่อสายพันธุ์ว่าชายชลครับ สำหรับข้อมูลสายพันธุ์ของชายชลนะครับ ชายชลเนี่ยเป็นบอนแผลงมาจากอัปสรสวรรค์นะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ของคุณวิเชียรสุดทูปนะครับ แล้วก็ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมในการประกวดที่สวนหลวงรเก้า จึงนำชื่ออาคารชายชลสถานที่ประกวดมาขอตั้งชื่อนะครับ จดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งอยู่ในตับสถานที่สำคัญในสวนหลวงรเก้าครับ ลักษณะต้นสูงกว่า สามสิบ เซนติเมตร พื้นใบสีเขียวอ่อน มีป้ายสีแดงสดทับเป็นบริเวณกว้าง เม็ดสีขาวกระจายทั่วใบ แต่บนป้ายสีแดงมีเม็ดสีขาวจม กระดูกและเส้นสีขาวนวล ก้านใบสีเขียว คอใบนวล ปลูกเลี้ยงนอกตู้ได้ โดยส่วนตัวนะครับ บอนสายพันธุ์นี้เนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ผมชอบที่สุดเลย แล้วก็เป็นสายพันธุ์แรกๆที่ผมเริ่มเก็บสะสม ตอนนั้นก็ราคาสูงพอสมควรเหมือนกัน จำได้ว่าอันนี้ผมซื้ออุดหนุนน้องคนนึงมาที่ ทำงานด้วยกัน แล้วก็น้องออกไปเปิดร้านต้นไม้นะฮะ ก็เลยไปอุดหนุนประเดิมร้านน้องให้ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยรู้สึกราคาเนี่ย สูงอยู่เหมือนกัน อย่างถ้าแบบเป็นชิ้นผ่าตอนนั้นรู้สึกจะอยู่ชิ้นละหกร้อยเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยราคาก็คนเริ่มปลูกเยอะมากขึ้นนะฮะ ราคาก็เริ่มที่จะจับต้องได้นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกหาซื้อกันได้เลยนะครับ จากในกลุ่มต่างๆ หรือว่าจะจากพวกแอปพลิเคชันขายของต่างๆเนาะ อย่างถ้าสนใจก็สามารถที่ดูที่ร้านของเราได้นะครับ บ้านสวนคุณกรณ์เนาะ เข้าไปดูได้ทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee เลยนะฮะ นี่นะฮะ ให้ดูชัดๆเลย สวยงามมากๆนะฮะ สีเขาจะแดงสดมาก จับสังเกตได้อย่างหนึ่งว่า ถ้าช่วงไหนที่เขาได้รับแสงเยอะๆหน่อยนะฮะ ผมมาให้แสงเขาเต็มวันเลยนะครับ แต่ว่ากรองด้วยสแลน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เขาจะให้สีแดงที่สดสวยอย่างนี้นะฮะ มันจะมีบางช่วงที่อย่างเช่นแบบช่วงหน้าหนาวนะฮะ ผมสังเกตว่าพื้นใบของเขาอ่ะ มันจะมีความระเรื่อชมพูขึ้นมาบ้างเนาะ เป็นทุกใบเลยที่ขึ้นมาใหม่ในช่วงหน้าหนาวนะฮะ แต่ถ้าช่วงหน้าฝนหน้าร้อนอย่างเงี้ยก็จะให้สีประมาณนี้นะฮะ แต่ถ้าได้ช่วงไหนที่แบบได้แดดน้อยหน่อยเนี่ยความป้าย เขาจะน้อยลง อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเกี่ยวเกี่ยวหรือเปล่านะ แต่จากประสบการณ์ที่เลี้ยงมานะครับ ก็เห็นว่าเป็นแบบนั้น เพราะว่าแต่ถ้าทุกต้นที่ขยายพันธุ์ออกมาเนี่ยเขาก็ให้สี ที่สวยแบบนี้เลย ผมจะเห็นว่ามีบางช่วงที่คนมักจะบอกว่า เอ๊ะ ปลูกชายชลแล้ว มันเขียว มัน คือมันไม่ มันไม่ป้ายสีแดงอะ แต่ของผมไม่เกิดปัญหานั้นนะฮะ สมมุติว่าสักร้อยต้นน่ะจะมีสักต้นหนึ่งที่ไม่แดงนะฮะ แต่ว่าพอเลี้ยงไปสักพักหนึ่งน่ะ เอ่อ เขาก็แดงขึ้นมาอยู่ดีนะฮะ ผมว่าหนึ่งอาจจะเป็นที่สายพันธุ์ด้วยหรือเปล่านะฮะ อาจจะเป็นที่ เอ่อ การบำรุงน้ำปุ๋ยแสงอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะ แต่เท่าที่ปลูกดูก็สวยงามมีทุกต้นเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นที่ทั้งสองต้นนี้เป็นต้นที่ผมผ่า <laughs> ผ่าไปแล้วนะฮะ นี่เป็นต้นจอมของเขานะฮะ อันนี้ก็เนี่ยครับ เวลาที่เราขยายพันธุ์ออกมา อันนี้จะเป็นชิ้นผ่าที่เราขยายพันธุ์ออกมานะฮะ ก็จะเป็นทรงอย่างนี้ ผมชอบอย่างหนึ่งนะ ตรงที่ว่าทรงต้นเขาค่อนข้างสวยนะฮะ นี่ก็อายุประมาณ อืม หลายเดือนแล้วแหละนะฮะ จำไม่ได้ละ แต่ว่าเป็นน่าจะเป็นเซตที่ผ่าไว้ชุดแรกๆนะฮะ ก็พอดีว่าขายไป <laughs> ขายไปเยอะแล้วนะฮะ ก็จะเหลือเก็บไปบ้างนิดหน่อยนะฮะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีต้นแม่พันธุ์ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูต้นที่เขาแตกหน่อ ต้นนี้นะฮะ เนี่ยฮะ เขาก็จะแตกหน่อขึ้นมา จำได้ว่าต้นแรกที่เลี้ยงนะฮะ พอต้นเขาวู้ต้นเขาใหญ่มากเลย ใบ ใบใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะฮะ พอ เอ่อ เขาเริ่มแตกหน่อตอนนั้นขึ้นมาประมาณแบบห้าหก ห้าหกหน่อขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ ผมก็ เอ่อ แยกออกมา แยกต้นออกไป แล้วก็ไปปลูกต่อ ไปเป็นแม่พันธุ์ต่อไปนะฮะ หัวเนี่ยใหญ่ประมาณไข่ไก่เบอร์เล็กอะครับ ประมาณนั้นเลยก็เอามาผ่านะครับ แล้วก็เก็บจอมไว้ นี่แหละ ต้นนี้แหละนะฮะ ต้นจอมต้นแรกของผมเลย น่าจะใช่แหละ ใช่แหละ <laughs> สวยงามแบบนี้ฮะ นี่นะฮะ ให้ดูใบใกล้ๆ สวยงามครับ ใครที่จะหาซื้อช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่น่าเก็บเลยทีเดียว เพราะว่าราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับ พอจับต้องได้ ผมว่ามันอยู่ที่ขนาดนะครับ ความน่าเชื่อถือของสวนนั้นๆ ของผู้ปลูกนั้นๆ แล้วก็ในเรื่องของขนาดต้นเนาะ สีสันหน้าไม้ด้วย บางทีเราพิจารณาเนี่ย เราก็พิจารณาจากหน้าไม้นะว่าหน้าไม้เป็นยังไงอย่างเงี้ย บางคนก็จะชอบชายชลที่แดง บางต้นนี่ ลมแรง <laughs> กลัวหักจังเลย แต่กิ่งเขาแข็งแรง แข็งเลย อ่า บางต้นก็จะกัดแดงออกมา เขาจะเรียกเป็นยังไงอ่ะ เป็นฮาล์ฟก็คือกัดครึ่งใบอะนะฮะ ก็มีบ้างนะ แต่ว่ามันทิ้งใบไปแล้วนะฮะ ต้นอื่น แล้วก็จะมีแบบกัดแดงทั้งใบเลยก็มีในบางใบนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้แผลงอะไรนะฮะ เป็นบอนที่โอเคเลยนะครับ สำหรับพันธุ์ชายชล เรียบร้อยครับสำหรับข้อมูลของบอนสีชายชลนะครับ ก็อ้างอิงข้อมูลนะครับจากหนังสือบอนสีโดยสมาคมบอนสีแห่งประเทศไทยนะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยผมซื้อเก็บไว้นะครับ เอาไว้อ้างอิงข้อมูลต่างๆด้วยของการปลูกบอนสีนะฮะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องราวในวันนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่ผู้รับชมนะครับ สำหรับบ้านสวนคุณกรณ์นะครับ ก็เรามีเพจนะฮะสามารถเข้าไปดูข้อมูลเรื่องราวต่างๆ ได้ หรือว่าในช่องทาง YouTube ของเรานะครับ กดติดตามได้นะครับ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆของเรานะครับ อยู่ในช่องทางของ Shopee แล้วก็ Lazada นะครับ สามารถ search นะครับ ชื่อร้านของเรานะครับ ก็คือบ้านสวนคุณกรณ์แล้วก็เข้าไปดูผลิตภัณฑ์ต่างๆของเราได้ครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขกับคลิปนี้ แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของทางบ้านสวนคุณกรณ์ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ